อ่าสวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
สวัสดีจ้า
เอาเป็นจั่งใดน้อได้ยินข่าวว่าฝันดีได้โชคได้ลาภ
ฝันดีอยู่
โอ้
ฝันว่าเห็นพ่อใหญ่หมาน
โอ้พ่อใหญ่มาหาบ่
เออ แต่ว่าเสียบ่นุงบ่เว้าน้ำเฮาดอกบ่ปาก
โอ
อืม้
เสียบ่หนึ่งบ่เว้านำดอกว่าติ
เสียบ่นุงแต่ว่าเสียผาดบา
โอ
เสียบ่แต่มาหยังเท่าซั่นดอก
้ เออ
บ่ปาก
เออ
บ่ปากอันอืมก็เมียใหญ่เพิ่นนั่งซีดเบ็ดอยู่เด้ฝันในฝัน
อืม
นั่งซีดเบ็ดดึงเอาดึงเอามีแต่ปลาสวายใหญ่ตัวโต
เออ
แม่นเด็กเขาแล้วว่า
โอ้เห็น
เขียนไว้เนาะ
เห็นปลาสวายใหญ่ว่าซั่นเถาะ
เออเด็กเขาแล้ว เห็นพญามารมันเป็นศูนย์เลยเนาะ
เออ
ซีเบ็ดดึงเอาดึงเอาใหญ่ก็ว่าศูนย์หกแปด
โอ้
ศูนย์หกแปด
อืมไปเสียดเบ็ดดึงเอาดึงเอาว่าติเห็นปลาสวายว่าซั่นเถาะ
อันเสียง อืมมีแต่ป่าสวายไงมีแต่ป่าสวายไงเอาป่าจังไหนมันมาถีบดีแท้เอาซั่นเพิ่นเพิ่นบ่ปากเด้เพิ่นย่างมาเลาะใหญ่นั่นล่ะแต่ว่าบ่ปากเอาจะมาหยังเขาบ่เว้าบ่หยังหัวยุ่มๆ
อืม โอ้บ่เว้าบ่หยังหัวยุ่มๆอยู่
อืมหัวยุ่มๆใส่อยู่
อ๋อแต่ว่าคิดว่าน่าสิถูกว่าซั่นเถาะ
เลขสิบ่ถือ
โอ
ฝันว่าจั่งซี้เนาะ
้คิดว่าน่าสิถูกน่าสิถูกเนาะ
อืมคิดว่ามันสิถืออยู่ตัว
ก็คือว่าคิดว่าเจ้าของฝันดีว่าซั่นเถาะ
ว่าฝันดีเนาะ
โอ้เนาะก็เลยตีเป็นศูนย์หกแปด
นี่เลยตีตีศูนย์หกแปดตัวเพราะยายหมานก็เป็นหกเนาะ
โอ้พ่อใหญ่หมานก็เป็นหก
อืมเป็นหกเป็นศูนย์เนาะศูนย์หกแปด
อ๋อ
ไงก็ซีดเบ็ดเนาะศูนย์หกแปดก็กับศูนย์เจ็ดสี่ว่ะ
โอ้
อันไงก็เป็นสี่เนาะปาก
ศูนย์หก
อืม
แปดนะครับ
ศูนย์เจ็ดสี่เนาะ
แล้วก็ศูนย์เจ็ดสี่ว่าซั่นเถาะ
นี่ล่ะ สิซื้อไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้ก็คือว่าไปเซียดเบ็ดได้ปลาบ่
ศูนย์ เออมันได้ปลาก็เลยตี ได้ปลากับปลาก็เป็นแปดนี่แหละเนาะเพราะยายหมานเป็นหก
อืม อืม
เป็นหกเป็นศูนย์หนึ่งผู้ตาย
นี่นะครับ เป็นหกเป็นศูนย์นี่ล่ะผู้ตายเนาะ
อืม
ก็ต้องลองเบิ่งอะนะ
เออลองเบิ่ง
ว่าง่ายๆว่าเลขงวดนี้ติดศูนย์
มีมีศูนย์
เออคิดว่าจั่งใดก็มีศูนย์ว่าซั่นเถาะ
มีศูนย์แท้แท้
โอ้หลังจากที่ต่อต่องวดนี่เคยมาสัมภาษณ์แม่หวดนี่ก็คือได้สองศูนย์แปดเนาะ
สองศูนย์แปด
ได้สองศูนย์แปดซึ่งตัวเลขศูนย์
มันมีศูนย์ติดอยู่แล้ว
เอ่อศูนย์มันติดมา
อืม
โอ้คันคันเอาไปตัดก็อาจสิเป็นศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สอง
อืม
ก็ต้องลองเบิ่งเนาะ
เอาแต่บ้าง
เอาไปตัดเอานะครับ
ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์หกแปด
อืม อืม นี่ครับก็ลองก็ลองเบิ่งเนาะ
นี่เราจะซื้อมื้อนี้ล่ะลองเบิ่ง
โอ้แต่ว่าฝันว่าพ่อใหญ่มา
อืม
หาพร้อม
อืมแต่ว่าบ่เว้าบ่ปาก
โอ้บ่เว้าบ่ปากว่าติ
อันผีตายแล้วบ่เว้านำเฮาเนาะ
โอ
ถามจั่งใดก็บ่ปาก
้ถามจั่งใดก็บ่ปากว่าติ
บ่บ่ปาก คนตายแล้วบ่ปาก
คนตายแล้วว่าเถาะ
มือมือวันศีลสิบห้านี่ยายฝัน
โอ
ฝันเห็นเพิ่น
้ฝันใส่วันศีลพร้อม
เออวันศีลสิบห้าเลย
โอ้
โอ้ยอันเห็นฮอดพ่อใหญ่น้อย
อืม
อืมผู้ตายนี่
อืมเห็นคนตายมาหาหลายคนพร้อมว่าซั่นเถาะ
พ่อใหญ่น้อยจานหวด เออจานหวดเป็นผู้เฮ็ดแนวกินให้หมู่กิน
โอ
อืมฝันเห็นฮอดจานหวด
้ ครับ
เสียนุ่งเสียอันแต่งตัวอย่างดีเลยเพิ่นนี่เฮ็ดแนวกินซอยเนื้อให้หมู่เฮ็ดให้หมู่กิน
อืม โอ้จานฮ้วนนี่เป็นพ่อครัว
เออเฮ็ดให้หมู่กิน
เฮ็ดให้หมู่กินว่าซั่นเถาะ
อ้าวฝันเห็นน้องแล้ววันศีลใหญ่
ฝันเห็นน้องเห็นผัวเจ้าของเห็นอ้ายเจ้าของ
อืมเห็นผัวเจ้าของ อืม
โอ
โอ้มัน้เฮ็ดแนวกินให้หมู่กินตัวบางนี้ว่า
เออในความฝันว่าซั่นเถาะ
เออ เฮ็ดเซยซอยเนื้อ
อืม
เฮ็ดแนวกินให้หมู่กิน
แสดง
สูนางซื่อๆเลยเสยโลดสูบ่ต้องปากพะนะ
เออ เออสิ
กูสิเป็นผู้เฮ็ดให้สูกินว่า
สิเป็นผู้เฮ็ดดอกว่าติโอ้เนาะ
เออ เฮ็ดให้หมู่กิน
เออ
จานตรงเลย
นี่นะครับก็คือได้ตัวเลข สองศูนย์แปดนะครับแล้วก็ตามต่อเมื่อนี้ก็ได้ตัวเลขศูนย์หกแปดนะครับศูนย์เจ็ดสี่นะครับตัวเลขของคุณแม่หวดคนฝันดีนะครับเอามาเว้าสู่ฟังนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับมักชอบก็ค่อยตาม
อืม อืม
นะครับกันบ่ชอบก็ผ่านนะครับ
ชอบกับข้าว
ถ้าผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ฝากคนละหนึ่งแชร์เด้อให้กับทางช่องนะครับ ฝากคนละหนึ่งแชร์นะครับแชร์ให้กับทางช่องนะครับเปิดการมองเห็นนะครับที่ให้คนจะได้เห็นช่องนะครับเนาะที่ได้แนวทางได้โชคได้ลาภนำกัน
อืม
นะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่หวดนะครับที่มาให้แนวทางในมื้อนี้นะครับ
จ้า